สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเย็นครับผม ครับเย็นนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้นะครับ โอ้ย อย่างงามเลยครับเพื่อนๆ ดอกโป๊ยเซียนครับผม นี่ ดอกนี้กำลังจะแตกนะครับ กำลังจะบานครับผม เฮ้ยอันนี้แตกสวยมากเลยนะครับ สวนก็จัดสวยนะครับ นี่นะครับ กิ่งนี้กำลังจะออกช่อนะครับเพื่อนๆ อย่างงามเลยครับ อุ้ยโป๊ยเซียนนะครับผมสวยมากเลยครับเพื่อนๆ ก็ยังมี ดอกนี้อีกครับ นี่ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นหินภูเขาครับเพื่อนๆ เป็นพื้นดินเชิงเขาครับผม เชิงเขาทันโตยะลานะครับ ปลูกดอกไม้มันก็ โตเร็วนะครับเพราะว่าช่วงเช้าอากาศจะหนาวมากครับ อืมดอกนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆ ดอกเอียงก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับผม อืมตอนนี้สวยมากครับผม เฮ้ยวะวิดีโอ Boleh YouTube ni. <laughs> Nebah. Ah, tak main bola. Boleh apa main bola tu. นี่โป๊ยเซียนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาก้อนหินครับผม นี่เขาปลูกทุเรียนเล็กไว้นะครับ นี่อันนี้เป็นทุเรียนต่อยอดครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเสียบข้างครับผม ทุเรียนเสียบข้างครับ ดูครับผมถ้าทุเรียนเสียบข้างมันจะโตไวครับผม จะโตไวกว่าที่เราปลูก ต้นแบบธรรมดานะครับผม เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นทุเรียนเสียบข้างครับผม ครับ โอ้ยต้นนี้เร็วมากครับเพื่อนๆนี่ครับผม เสียบข้างติดนะครับ เสียบข้างจะติดยากอยู่นะครับผมแต่ว่านี่ก็เสียบติดนะครับผม นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เสียบข้างครับ ส่วนลำต้นนี้ก็จะเป็นลำต้นลูกเม็ดนะครับผม เป็นลำต้นที่ว่า โตจากเมล็ดนะครับผม มันจะทนหน่อยครับมันจะตายยากครับผม นี่ครับผมนี่คือใบที่ว่า โตมาจากเมล็ดนะครับ ส่วนที่เขาเอามาเสียบข้างจะเป็นหมอนทองครับผม เป็นพันหมอนทองนะครับเอามาเสียบ เสียบข้างนะครับไม่ใช่เสียบยอดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมวิวบรรยากาศ ของชาวสวนทันโตนะครับผม ครับก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามรับชมให้กำลังใจด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ